สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโซเชียลเดือดประกาศแฮชแท็กแบนโออนุชิตหลังโพสต์หนุนใช้ม หนึ่งหนึ่งสองกำลังเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนระอุสุดๆในโลกออนไลน์เมื่อล่าสุดนักแสดงหนุ่มโออนุชิตสะพันพงศ์ได้ออกมาทวีตข้อความสนับสนุนมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยระบุว่าข้าพเจ้านายอนุชิตสะพันพงศ์ขอสนับสนุนให้ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองต่อผู้กระทำผิดให้ถึงที่สุดข้าพเจ้าไม่มีปัญหาอะไรกับมาตรานี้ครับปล.ขอให้ลงโทษผู้กระทำผิดแบบสุดๆไปเลยนะครับภายหลังเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็เป็นเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นทำให้ชาวเน็ตประกาศแบนงดสนับสนุนทุกผลงานของดาราหนุ่มพร้อมพากันติดแฮชแท็ก แฮชแท็กแบนโออนุชิตพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในไทยอีกด้วยตัวอย่างทวิตเช่นทวิตล่าสุดของอนุชิตไม่ใช่ free speech สนับสนุนกฎหมายทำร้ายสิทธิมนุษยชนอย่างนั้นเรียกว่า hate speech ไม่มีความเป็นคนแล้วแฮชแท็กแบนโออนุชิตทวิตถัดมาบอกว่าอะไรนะคะละครที่โออนุชิตเริ่มตอนแรกวันที่สิบเจ็ดธันวาคมไม่ได้บอกว่าห้ามดูนะคะแต่อย่าลืมนะคะเริ่มวันแรกสิบเจ็ดธันวาคมช่องวันด้วยค่ะอย่าลืมนะคะละครที่กำลังจะฉายไม่ได้ห้ามดูเลยนะคะแต่ทุกคนอย่าลืมนะแฮชแท็กแบนดาราสลิมแฮชแท็กแบนโออนุชิตทวิตถัดมาบอกว่า report account และเลิกเพิ่ม engagement ให้เขาเถอะด่าไปเขาก็อาจจะไม่สนใจแต่ถ้าแบนจริงจังจนกระทบกับการงานเพื่อให้รู้ว่าความคิดเขามันผิดปกติมันกำลังสนับสนุนกฎหมายที่ขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนอยู่จนถึงตอนนั้นอาจเห็นผลขึ้นมาบ้างทวิตถัดมาบอกว่าเราว่าหลายๆคนก็เคยชื่นชมผลงานเคยชื่นชมฝีมือการแสดงของเขาใน ทวิตเตอร์ ยังเคยบอกว่ามี topic ว่าคุณควรได้รับรางวัลจากการแสดงที่สมบทบาทแต่วันนี้คือศูนย์ค่ะคุณไม่ควรได้รับการสนับสนุนจากพวกเราอีกทวิตถัดมาบอกว่าคนมากมายที่ถูกพรากอิสรภาพเพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองหลายคนต้องติดคุกฟรีๆทั้งที่ไม่มีความผิดต้องสอบในคุกต้องถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างอากงก็ต้องตายในคุกต้องเสียช่วงเวลาที่ควรจะได้มีความสุขกับครอบครัวในบั้นปลายของชีวิตการสนับสนุนหนึ่งหนึ่งสองเท่ากับสนับสนุนความเลวร้ายเหล่านี้ทวิตถัดมาบอกว่าควรจะจบที่โอจริงๆ แฮชแท็ก แบนโออนุชิตไม่ควรจะให้มีดาราคนดังคนไหนรู้สึกภูมิใจที่ออกมาสนับสนุนกฎหมายคัดค้านสิทธิมนุษยชนอีกการสนับสนุนกฎหมายที่ไร้ศีลธรรมเป็นเรื่องน่าละอายไม่ใช่การพิสูจน์ว่าเป็นคนภักดีทวิตถัดมาบอกว่าแล้วคุณรู้ไหมครับว่าการใช้ม หนึ่งหนึ่งสองนั้นใครฟ้องก็ได้ฟ้องที่ไหนก็ได้เจ้าหน้าที่ต้องรับฟ้องทุกกรณี มีกรณีพี่แกล้งน้องเพื่อนแกล้งคนที่เกลียดโทษในปัจจุบันที่รุนแรงขึ้นเพิ่งจะมาแก้เมื่อไม่นานเจ้าหน้าที่ขังฟรีไปแปดสิบสี่วันรักที่ทำร้ายคนอื่นมันไม่เรียกว่ารักนะครับทวิตถัดมาบอกว่านี่ต้องส่งเสียงไปถึงทีมงานทุกคนด้วยนะว่าเมื่อไหร่ที่คุณจ้างงานคนนี้ทำงาน wording ที่เขาสนับสนุนกฎหมายละเมิดสิทธิมนุษยชนสากลมันจะเด้งขึ้นมาไม่มีวันเงียบทวิตถัดมาบอกว่าเรื่องฝีมือการแสดงเขาเราไม่เถียงเพราะเขาทำไว้ดีมากๆแต่เขาไม่ย้อนมองตัวเองหน่อยหรอว่าที่ทุกวันนี้สปอตไลท์ส่องไปไม่ถึงเขามันไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองได้ยังไงเล่นให้ตายก็ไม่ดังถ้าวงการหนังมันไม่พัฒนาแบบควรคิดได้สักนิดนึงปะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ